สารคดีข้าวหอมมะลิโลกทุ่งกุลาจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนปราชญ์แห่งการทำนา ที่มาของข้าวหอมมะลิ ตำนานเริ่มมาจากอดีตข้าราชการคนหนึ่ง ชื่อสุนทรศรีหเนิน พนักงานข้าวของอำเภอบางคล้า ในขณะนั้น คุณสุนทรศรีหเนิน ปัจจุบันอายุ แปดสิบเจ็ด ปี เกิดในครอบครัวชาวนา อำเภอกันตังจังหวัดตรัง เรียนจบชั้นม หก ในตัวจังหวัด จากนั้นไปเรียนต่อที่โรงเรียนแม่โจ้ หรือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปัจจุบัน
ออกมาจากแม่โจ้นะตามไปเรียนสองปีนะ แล้วบังเอิญมันเกิดสงครามอ่ะเรียนต่อไม่ได้ นะก็ต้องทำงาน พอทำงานเสร็จแล้วงงเป็นไก่ตาแตกนะ หัวข้าวทำงานไม่รู้จะทำอะไร ทีนี้รุ่นพี่เขามีหนังสือเล่ม ชื่อหนังสือนั้นหนาอย่างนี้ ชื่อหนังสือนั้นว่า มายาแม่โพสพ
โดยคุณสุนทรเป็นหนึ่งที่ได้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนั้น หลังเสร็จสิ้นการฝึกอบรม รับมอบหมายให้วางแผนเก็บพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุด ตามทฤษฎีที่เรียนมา ในเขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรี ได้ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบห้า สายพันธุ์ แต่ระหว่างที่เฝ้าติดตาม ดูการเจริญเติบโตของข้าวทั้ง ยี่สิบห้า สายพันธุ์ คุณสุนทรต้องเดินผ่านพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิทุกวัน สังเกตว่าข้าวหอมมะลิปลูกหลังพันธุ์อื่น แต่เจริญเติบโตรวดเร็วกว่าจนเก็บเกี่ยวได้ก่อน ประกอบกับเห็นว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่มีชื่อเสียงของอำเภอบางคล้า จึงเสนอเรื่องไปยังกรมเกษตร เพื่อเพิ่มข้าวหอมมะลิเป็นสายพันธุ์ที่ ยี่สิบหก ในการทดลอง เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว จึงเข้าไปคัดรวงข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุด จำนวน สองร้อย รวง
มันสุกล่อตาอยู่แล้วลองดูดิ ฮะ แล้วก็ชื่อเสียงเขาก็ไม่เลว ชื่อข้าวขาวดอกมะลิเนี่ย เขาเป็นข้าวที่เรียกว่ามีความนิยมสูงในด้านคนมีเงินน่ะ เพราะมันเป็นข้าวหอมใช่ไหม ข้าวหอมนี่ใครไปบางคล้าก็ต้องซื้อ
สูงซี้แหม
ใครเจ้านายไปก็ต้อง ส่งให้ หุงหาให้กินแต่ก็เราบอกเอ๊ะ เราถ้าจะละเลยไปมันก็จะเสีย เสียหนทางของนั้นนะ ในสุดก็ตัดสินใจใหม่ เพิ่ม รายงานเพิ่มว่า ขออนุมัติเก็บ ข้าวเพิ่มอีกหนึ่งชื่อ คือข้าวชื่อหอมเจ้าขาวดอกมะลิ